พี่สำเร็จมานอนเป็นเพื่อนน้องเหมียวแล้วทีนี้ พี่อานก็มาพี่อานก็มา <laughs> น้องเหมียวมีเพื่อนนอนแล้วทีนี้น้องเหมียว เอ้ยนอนสบายจริงๆเลยว่ะฮือ นอนสบายเลยติลูกน้องเหมียวไม่เหงาเลยติลูก มีเพื่อนนอนแล้วติลูก เอา เอ้ยพี่สำเร็จ โดนพี่แดงกัดปาก <laughs> ดูดิโดนพี่แดงกัดปากเป็นแผลเลยเนาะ พี่สำเร็จ <laughs> เอ้ยเนาะ นอนสบายเลยนะมึง แม่เสียสละ <laughs> ผ้าเช็ดเท้าอยู่ในบ้านออกมาให้น้องหมานอนเลยวันนี้ ตอนน้องขอหล่ออยู่ก็ไม่ได้เอามาให้น้องขอหล่อนอน คราวนี้แม่ก็แล้วออกมาให้น้องเหมียวนอน พี่สำเร็จก็เลยมานอนเป็นเพื่อนน้องเหมียวเลยทีนี้มันได้ที่นอนดี <laughs> เอาพี่อานก็ไม่มีที่นอน <laughs> เลยมานอนตรงนี้อานมึงมานอนตรงผ้านี่เป็นไรลูกไปนอนอะไรตรงนั้นอานเฮ้ทำไมไม่มานอนตรงนี้เนี่ยมันว่างนี่ทำไมไม่มานอนลูก มึงไปนอนอะไรตรงนี้ ฮะ อาน เอ้ยเนาะ ที่ว่างๆมีที่นอนอยู่มันก็ไม่นอนมานอนหนุนตรง ตรงปูนน่ะ มึงไม่ เย็นติลูกนี่ต้องมานอนตรงผ้านี่ถึงอุ่นลูก พี่แต่น้อยก็ <laughs> นอนเก้าอี้พี่อานเลยไม่มีที่นอนเลยมานอนหน้าบ้าน <laughs> เอ้ยพี่แต่น้อยดัดเส้นพี่อานวันนี้ มันนอนทุกคืนหลาย <laughs> พี่แต่น้อยไม่ได้นอนสักทีพี่แต่น้อยเลยนอนเลยวันนี้ <laughs> เอ้ยวันนี้ทั้งวันเลยพี่แต่น้อยยึดทั้งกลางวันทั้งกลางคืนเลย พี่อานเลยไม่ได้นอนเก้าอี้ <laughs> เลยมานอนหน้าบ้านทีนี้ <laughs> เลย น้อง เหมียวเลยมีเพื่อนนอนเลยทีนี้ พี่ขอรอก็ ไม่อยู่แล้ว น้องเหมียวก็ หายเหงาแล้วทีนี้มีเพื่อนนอนแล้ว ไอพี่สำเร็จมาอยู่เป็นเพื่อนนอนแล้วเนี่ย เฮ้ยเนาะ มึงได้ที่นอนดีนะไอ้สำเร็จ ได้ที่นอนดีเลย <laughs> เฮ้ย น้องหมาก็นอนสบายเลยน้องหมา ไอ้นอนหลับสบายเลยติสำเร็จ ไอ้สำเร็จนอนสบายเลยวะ ไอ้พี่อานเดี๋ยวนอนเดี๋ยวลุกอยู่ไหนพี่อานเนี่ยไม่ยอมนอนทักทีหนึ่ง มึงรอไอ้ อีตาน้อยเผลอติ <laughs> มึงจะไปนอนเก้าอี้ติ <laughs> อ่าน เออ เออ อ่านรอแม่ อ่านรอให้อีตาน้อยมันลงเก้าอี้ <laughs> เดี๋ยวอ่านถึงขึ้นไปนอน <laughs> แทนที่มัน <laughs> ไอ้พวกมึงนี่จริงๆเหรอมันชอบจริงๆเหรอเก้าอี้ตัวนี้เนี่ยชอบจริงๆนอนทั้งกลางวันกลางคืนเลยเว้ย เออ วันนี้แม่ก็ มาเล่าเรื่องน้องเหมียวมีเพื่อนนอนให้เพื่อนๆฟังค่ะ น้องเหมียวก็ไม่เหงาแล้วมีเพื่อนแล้วทีนี้ วันนี้ก็ขอบคุณทุกการรับชมของทุกท่านเลยค่ะ